พาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศของคณะทูตทหารต่างประเทศและก็ไทยนะคะ เมื่อวานนี้เพิ่นลงพื้นที่มาตามแนวชายแดนจังหวัดอุบลราชธานีและก็ศรีสะเกษเพื่อตรวจเยี่ยมพื้นที่และก็พบปะพ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาค่ะ เริ่มที่บรรยากาศของโรงพยาบาลค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพลโทธีรนันท์ นันทขวางเจ้ากรมการข่าวทหารบก พร้อมด้วยพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์รองแม่ทัพภาคที่ 2นำคณะผู้ซอยทูตทหารต่างประเทศ ประกอบด้วยรักษาการผู้ซอยทูตทหารสหรัฐประจำประเทศไทย ผู้ซอยทูตทหารบกสหรัฐประจำประเทศไทย และกะผู้ซอยทูตทหารบรูไนแคนาดา เยอรมนี อินเดีย มาเลเซีย พม่า ลาว และก็ญี่ปุ่น รวมถึงผู้ซอยทูตทหารจีนประจำประเทศไทยค่ะ เขาร่วมรับฟังบรรยายผลกระทบ จากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ในพื้นที่กองกำลังสุรนารี ด้านพลตรีสุคนธรัตน์ชาวพงศ์นะคะรองแม่ทัพภาคที่ 2เพิ่นกะกล่าวขอบคุณคณะทูตทหารที่ให้เกียรติประเทศไทย และกับประชาชนชาวไทย โดยขอให้คณะผู้ซอยทูตทหารต่างประเทศและกับประเทศไทย ประสบความสำเร็จในการปฏิบัติงาน และก็นำพา ซึ่งข้อมูลข้อเท็จจริงที่ได้รับทราบไปดำเนินการ เพื่อนำมาซึ่งความเหมาะสม เคารพในสิ่งที่ท่านได้ยิน เคารพในสิ่งที่ท่านคิด และก็เคารพในความเชื่อของท่าน เพราะเชื่อว่าความจริงชนะคำโกหกเสมอคำโกหกบ่สามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืน อันนี้ก็เป็นคำเว้าคำจาของรองแม่ทัพภาคที่ 2 ที่เพิ่นได้กล่าวจากความจริงใจให้กับทางคณะทูตทหารและก็คณะผู้ซอยทูตทหารนะคะ ซึ่งกองทัพภาคที่ 2กับประเมินสถานการณ์หลังจากที่มีการปะทะรอบที่ 2 ปัจจุบันฝ่ายกัมพูชาได้มีการทดแทนกำลังพลแต่กับบ่ถึงกับเป็นการเคลื่อนย้ายกำลังพลขนาดใหญ่ในการปฏิบัติเป็นการทดแทนกำลังพลที่สูญเสียจากการปะทะรอบที่แล้ว นอกจากนี้ค่ะยังมีการปรับปรุงที่มั่นให้มั่นคง เช่นเรื่องของบังเกอร์คู่เลดที่ถูกยิงและก็ทำลายไปนะคะรวมถึงได้มีการสนับสนุนเสบียงเพิ่มเติมอาวุธ ภาพรวมในระดับของการปฏิบัติการทางทหารก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติค่ะของทางการทหาร ซึ่งปัจจุบันสถานการณ์ได้คลี่คลายลงหลาย แต่ทางกองทัพไทยก็เตรียมความพร้อมตลอดเวลานั่นเองค่ะ